สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาแล้วนะคะ กลับมาจาก เพิ่งกลับมาจากหาหมอค่ะ ก็หิวเหมือนกันนะคะ เมื่อเช้าก็มัวแต่ตื่นเต้นก็เลยไม่ได้ทาน ไม่ได้ทานอะไรไปมากนะคะ ทานแค่มื้อเช้าแล้วเราก็ไม่ได้ทานอะไรรองท้อง แล้วก็ไม่ได้เอาอะไรติดรถไปค่ะ ก็เลยหิวเหมือนกัน ก็คือจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าไปหาหมอมาแล้วเป็นยังไงเนาะ ก็ เออก่อนค่ะ อืม ก็ ตอนแรกก็ไปหาก็ไปนั่งรอปกตินะคะ แล้วก็พี่หนึ่งพี่ที่เป็นล่ามแกก็มานะคะ แต่รู้สึกว่าวันนี้ไม่ได้คุยอะไรกันมากนะคะ เพราะว่าเราก็กังวลเนาะ มันก็เลยแบบใจไม่ค่อยอยากจะคุยอะไรเท่าไหร่ค่ะ แล้วพี่ก็มาก็พอพี่ก็ถามนู่นถามนี่เราก็บอกเรามาเรื่องนั้นเรื่องนี้ อ่า พี่เขาก็เข้าไป search หาดูแกก็นั่งอ่านของแกไป เสร็จแล้วสักพักก็หมอก็มาเรียกค่ะ หมอมาเรียกก็เข้าไป ตอนแรกหญิงแก้วก็เตรียมตัวไปเยอะนะคะ คิดว่าจะไปคิดว่าเออ ก็นึกว่าในความคิดของเรานึกว่าเออเข้าไปแล้วหมอเขาจะมาบอกเราว่าเสนอว่าเราว่าเออจะมีการรักษาแบบนี้นะ แบบนี้นะ แล้วแบบไหนที่มันจะเหมาะกับเรา แบบไหนไม่เหมาะอะไร เราก็นึกว่าหมอจะต้องคุยมากกว่านี้นะคะ แต่ที่ไหนได้พอไปเข้าไปนี่ก็ อ่า หมอก็แค่บอกว่าเราเออจากผลเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้เขาเจอตัวนี้มานะเรามันต้องมีการรักษาแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่า แล้วเขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะ book appointment ให้เรา แล้วก็จะมีจดหมายไปหาเราว่ามันเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือก็แค่นั้นนะคะ แล้วก็ถามหมอว่ามันบริเวณที่จะเกิดเนี่ยมันใหญ่ไหม เขาก็บอกว่าเอ่อตรงปากมดลูกหรือเปล่า แต่ในปากมดลูกไอ้มันเป็นแค่ stage หนึ่งต้องรักษาไหม เขาบอกไอ้ตรงปากมดลูกเขารักษาไปแล้วเขาทรีทเมนต์ไปแล้ว แต่ตอนนี้มันอยู่ที่อะไรนะคะ ช่องคลอดเรานะคะ ก็บอกเขาเจอประมาณนี้ค่ะ ประมาณ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ เขาบอก area นั้นที่เขาบอกว่าเห็นเซลล์ผิดปกตินะคะ เขาก็เขาบอกว่าเขาจะต้องทำการตัดออกมา แล้วเขาก็จะเย็บคืนให้เรานะคะ แล้วก็งวดนี้เขาบอกว่าเขาจะให้ยาสลบนะคะ เขาไม่ได้ทำอยู่ตรงที่ห้องที่เลยเราไปตัดชิ้นเนื้อนะคะ ตอนนี้เขาเขาจะให้เราไปที่ห้องแบบไอ้ surgery room ไอ้เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ เป็นห้องผ่าตัดเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ แล้วเขาก็เราก็ถามว่า ใครจะเป็นคนผ่าตัดให้เราว่าเป็นเขาไหมหรือใครเขาบอกว่า อาจจะเป็นเขาหรือก็อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเขาอีกสองคนแต่ก็เขาก็มี โอเคกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็มีฝีมือกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย นี่เราก็ เราก็บอกหมอไปว่าเรายัง เลือดยังไม่หยุดไหลนะคะจากที่ปกติแล้วบางคนเขาอาจจะหยุดไหลหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์อันนี้หญิงแก้วก็สี่อาทิตย์แล้วเนาะยังไม่หยุดไหล หมอก็พอบอกหมอไปหมอเขาก็ตกใจเหมือนกันเนาะเขาบอกเขาก็บอกว่าอ๋อเหรออะไรประมาณนั้นนะแล้วหมอเขาก็ถามว่าเออแล้วมันเป็นยังไงมันเลือดมันตกมาแรงไหมอะไรยังเลือดยังไหลมันไหลลักษณะไหนแรงไหมแล้วก็บอกมันไม่ได้แรงแต่ว่าบางช่วงบางทีมันก็เป็นสีแดงบางทีมันก็เป็นสีน้ำตาล อ่าพอเราคิดว่ามันจะหายอ่ะมันก็สีแดงขึ้นมาอีกหมอเขาก็เลยบอกว่าอ๋อถ้าอย่างนั้นมันอาจจะอักเสบเนาะ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะจ่ายยาให้เขาก็ จ่ายยามาให้เรานะคะเมื่อกี้ก็ไป ไปเอามาเขาได้มาสองตัว อีกตัวหนึ่งทานสองเม็ดอีกตัวหนึ่งทานเม็ดหนึ่งนะคะทานห้าวันต่อเนื่องกันให้หมดนะคะ ก็ ก็ไม่มีอะไรค่ะวันนี้ก็คือตอนแรกก็นึกว่าหมอจะถามนู่นถามนี่เยอะ จริงก็ไม่ได้ถามเยอะนะคะก็แฟนเขาก็ ไม่ให้เข้านะคะก็ พอไปหญิงแก้วก็บอกหมอว่าแฟนเขาเป็นห่วงเขาอยากจะรู้ด้วยว่ามันมันเป็นยังไงก็เลยโทรศัพท์หาแฟนแล้วก็บอกแฟนนะว่าตอนนี้เราอยู่กับหมอแล้วนะแล้วก็ก็ให้แฟนเขาฟังไปด้วยนะคะเผื่อว่าเราก็บอกแฟนไปแล้วช่วยฟังหน่อยเผื่อตรงไหนที่ฉันลืมถามอยู่จะได้ถามให้ฉันด้วยอะไรเงี้ยบางทีเราไปหานะคะบางทีมันตื่นเต้นเนาะมันก็จะลืมถาม นี่เราก็ สรุปแล้วก็ทำไปทำมาก็ลืมถามจริงๆนะคะพอพอพอนั่นมาพอกลับมาถึงเราก็ลืมถามว่าเอ๊ะผ่าตัดนี่มันผ่าตัดแบบไหนมันจะผ่าท้องหรือว่า ไอ้ผ่าตัดทางผ่านทางช่องคลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่คุณแก้วก็คิดอยู่ว่ามันน่าจะเป็นผ่านช่องคลอดเพราะมันเป็นการรักษาช่องคลอดใช่ไหมคะผ่าตัดในช่องคลอดมันก็ไม่น่าจะต้องมาผ่าอะไร นะคะเนี่ยที่ที่หญิงแก้วคิดนะแต่ก็ แต่ก็ผลดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าก็ดีเหมือนกันค่ะรู้สึกโล่งเนาะพอเราออกมาเนี่ยพอเราหมอบอกว่ามันไม่เขาไม่ได้มาใส่ยายาฉีดยาชาให้เรามันเป็นผ่าตัดใหญ่กว่านั้นมันก็เขาจะ ยาสลบพอเราคิดถึงว่าเออยาสลบก็ดีเนาะก็ให้เราเราก็หลับไปตื่นมาอีกทีมันก็เสร็จแล้วเราไม่ต้องมารับรู้เราไม่ต้องมากังวลโอ้เห็นอุปกรณ์นั่นโอ้เห็นอุปกรณ์นี่โอ้ไอ้นั่นมาโอ้ไอ้นี่มาเราก็จะเครียดเนาะเราก็คิดไปแต่ถ้าว่าสลบไปแล้วเราไม่รู้เรื่องเนาะเขาจะทำอะไรมีอุปกรณ์อะไรมั่งเราก็ไม่ต้องไปรับรู้ตรงนั้นมันก็คงจะไม่มีอะไรเนาะก็เลยเนี่ยค่ะก็เลย ประมาณว่า เออ ก็ รู้สึกสบายใจขึ้นค่ะนะคะ รู้สึกว่า รู้สึกว่าไม่ต้องมากังวล ไม่ต้องมากังวลอะไร แล้วไม่ต้องมา รู้สึกมันผ่อนคลายค่ะ ตอนแรกกังวลกว่านี้นะ ก่อนที่จะไปหาหมอ ก่อนที่หมอบอกว่าจะมา discuss เรื่องนี้มันเรากังวลกว่า แต่พอกลับมาแล้วเรารู้สึกว่าผ่อนคลายลง นะคะ แฟนเขาก็ถามว่ามัน อันนี้มันต้องเป็นการผ่าตัดเร่งด่วนไหมในสถานการณ์อย่างนี้เป็นในนี้หมอเขาก็บอกใช่เขาก็บอกว่ามันก็ไม่นานหรอก soon เขาว่างี้ แล้วก็แฟนก็ถามว่ามันเป็นการผ่าตัดวันเดียวไหมใช่ไหม surgery one day surgery ก็คือ มาส่งเช้า แล้วก็ บ่ายรับกลับเย็นรับกลับอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เขาก็บอกว่าใช่ one day surgery นะคะก็ ก็ถ้า one day surgery ก็มันก็ไม่ใช่ผ่าตัดใหญ่เนาะมันก็ ก็ออกได้ภายในหนึ่งวัน นะคะ ก็เนี่ยค่ะกลับมาก็รู้สึกผ่อนคลายผ่อนคลายกว่าตอนแรกขึ้นมาเยอะเลย ก็ก็ภาวนาค่ะ ภาวนาว่าอย่าให้มันมีอะไรเกิดขึ้นเนาะขอให้มันผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะ แต่ก็มาคิดในแง่ดีก็ดีเหมือนกันนะคะ ที่เราไปตรวจแล้วเรามาเจออะไรแต่เนิ่นๆเนาะมันก็ทำการรักษา เพราะว่า มันยังไม่ได้เป็นมะเร็งนะคะ มันก็เป็นแค่ว่า ชิ้นอะไรนะคะชิ้นเนื้อที่มันผิดปกติ ถ้าเราทิ้งเอาไว้ มันก็สามารถที่จะกลายพันธุ์มาเป็นมะเร็งเป็นเนื้อร้ายได้เนาะแต่ถ้าเราเจอเร็วๆอย่างนี้มันก็ดีนะคะ ก็ถึงบอกเพื่อนๆนะคะ ใครที่ รู้สึกว่าร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ แล้วก็อายุ เลขห้าแล้วนะคะ ก็ถ้าหมอมีให้นัดให้ไปตรวจมะเร็งปากมดลูกเอ่อมะเร็งเต้านมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่โรงพยาบาลเขามาเขาก็ให้ไปตรวจก็ทำนะคะทำไปตามขั้นตอน เพราะว่าจริงๆเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่า ใครจะเป็นอะไร เพราะว่าของพวกนี้มันไม่แสดงอาการนะคะนะคะอันนี้หญิงแก้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นอะไรมีปัญหาอะไรก็คือปกติค่ะเพราะรายปีมามีจดหมายมาบอกให้ไปไปตรวจ เราก็ไปตรวจแค่นั้นเองนะคะ นี่เขาก็มาเจอทั้งที่ร่างกายเราก็ปกติ เราก็กินนอนอะไรปกติไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดเจ็บไข้อะไรนะคะไม่รู้สึกเลยค่ะนะคะ ก็คือ ของพวกนี้ไม่แสดงอาการนะคะ มันจะแสดงอาการเมื่อมาถึงระยะสุดท้ายนะคะ เพราะฉะนั้นพอระยะสุดท้ายแล้วมันก็ถึงจะมาโชว์อาการเป็นนู่นเป็นนี่ฮะส่วนมากแล้ว ถ้ามันมีโอกาสนะคะ ก็ไปตรวจนะ เอาอะไรที่ป้องกันอะไรที่ว่ามัน save ตัวเองนะคะ แล้วมันก็ไม่คิดว่ามันไม่ได้ มันได้ลำบากไม่เหนื่อยยากอะไรนะคะ ก็ก็ว่าไปตรวจเอาไว้ก่อนก็ดีนะคะ เพราะอะไรทุกอย่างมันก็ฟรีมันไม่ได้ไปเสียเงินอะไร เพราะฉะนั้นก็ อยากฝากเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครที่ หมอเขามีนัดมีจดหมายมาอะไรมาให้ไปตรวจแล้วแบบว่าไม่อยากจะไปตรวจก็ยังไงก็ดูดูเคสหญิงแก้วนี่เป็นเป็นอุทาหรณ์นะคะว่าหญิงแก้วก็ไม่ได้เป็นอะไรค่ะนะคะก็ ปกติทุกอย่างนะคะก็ไม่ได้คิดว่าแล้วก็เป็นคนที่ออกกำลังกายด้วยค่ะออกกำลังกายทุกวัน นะคะเป็นคนออกกำลังกายดูแลสุขภาพตัวเองทุกวันก็ยังมีเลยค่ะนะคะมันมัน มันบางที เราไม่รู้เนาะมันข้างในเรานะคะไม่รู้ว่าอะไรมันจะปูดขึ้นมาอะไรมันจะนูนขึ้นมาแล้วอะไร อะไรก็ไม่รู้นะอยู่ที่อาหารการกินของเราด้วยเนาะหลายๆอย่างนะคะมานั่นก็ ก็นี่ก็ แก้วก็ ก็ยังไงคะก็รู้สึกว่า อืม ผ่านมาอีก stage หนึ่งเครียดไปตอนนั้นนี่กลับมานี่ก็รู้สึกดีขึ้น ดีขึ้นนะคะแต่ก็ ก็ภาวนานะคะว่า ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีแล้วตอนนี้เราก็รอจดหมายหมอมาแล้วกันเนาะว่าหมอเขาจะว่ายังไงนะคะว่า เขาจะ เอ่อ บอกเราว่ายังไงแล้วเราจะได้ได้นัดวันไหนนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะจะส่ง จะส่งบอกเพื่อนๆอีกทีนะคะว่า จะส่งเอ่อจะมาอะไรนะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะจะมาบอกว่าเป็นยังไงนะขั้นต่อไปเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวหญิงแก้วจะหาอะไรทานแล้วก็ทานยาเนาะโอเคค่ะแล้วยังไงเดี๋ยวเจอกัน ใหม่คลิปหน้านะคะมีเรื่องอะไรก้าวหน้าแล้วก็เอาคืบหน้า <laughs> ไม่ใช่ก้าวหน้ามีเรื่องอะไรคืบหน้าแล้วก็จะมาบอกนะคะโอเคค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ดูแล เรื่องอาหารการกินแล้วก็เอ็กซ์ไซส์แล้วดูแลตัวเองนะคะรักตัวเองให้มากๆนะคะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ